สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นไงคะสี่หนุ่มเตรียมพร้อมแค่ไหนกับงาน fan meet วันนี้คะ
เออ
พร้อมมาก
พร้อมมาก
อืมซ้อมมาหนึ่งอาทิตย์เต็ม
ใช่ พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืมถามความรู้สึกนิดนึงเป็นยังไงบ้างแบบละครเออซีรีส์จบ แต่ว่าบรรยากาศความอบอุ่นมันยังคงค้างค้างคาคากันอยู่ต้องมาจัดแฟนมีตกัน
ก็ดีใจ
ผมก็อบอุ่นหัวใจนะเพราะว่าพี่ๆก็ยัง
ดีใจ
พี่ๆยังพี่ๆก็ยังรักพวกเราเหมือนเดิม ก็ขอบคุณมากที่ยังรักกันแบบนี้ครับ
ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เท่าแบบแต่ละงานมาแต่ละงานมาก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกรอบเลย
ใหญ่ไม่พอเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยล่าสุดมีชุดแต่งงานแล้ว
เออจริง
จูรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจ happy มาก ๆ เลยที่ทุกคนแบบตั้งตารอกันมาวันนี้ แล้วก็เตรียมตัวกันมาแบบ แต่ละคนก็แต่งตัวกันแบบสวยงามมาก
เอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ท่าเธอท่าเธอเยอะ
ใช่คือไม่น้อยหน้านักแสดงเลยแต่ละคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
ที่บ้านนะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็มีความสุขที่แบบทุกคนยังรักเรา
เพราะวันนี้นอกจากแฟนๆชาวไทยแล้วแฟนๆต่างชาติ
ใช่ครับผม
ก็มาร่วมจอยกันด้วย
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะแบบพูดถึงแฟนๆต่างชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ thank you for your support นะครับ ก็ we are very happy that you guys are like um, support us. Thank you ครับผม
ครับ
พูดถึงความพิเศษในวันนี้หน่อยค่ะแฟนๆจะได้เห็นอะไรโชว์อะไรพิเศษคะ
ก็เห็นในสิ่งที่พวกเขา <laughs> พวกแฟนเอ่อพี่พี่ๆแฟนๆอยากเห็นนะครับผม
ใช่
ก็ขออะไรมาใน X ก็น่าจะได้ตามนั้น
ครับ
จัดให้
จัดให้
จัดให้อย่างเต็มที่
เช่น
เพลงอะไรเพลงอะไรนะพี่คุ้น
อันนี้อันนี้
เต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เราเต้นเราเต้นเต้น
เป็นน่ารักน่ารัก
ใช่
เต้นเต้นยังไงเหมาะกับสภาพอากาศตอนนี้ใช่ไหมคะการเต้นนั้น
ก็โอเคนะครับก็เหมาะนะก็เหมาะกับสภาพอากาศครับ
นะครับมันจะมีมีมีรูปแบบ มีรูปแบบไหนบ้าง นอกจากการเต้นแล้วอืม
ก็มีร้องมีร้อง มีร้องมีร้องครับ แล้วก็มีโชว์มีกิจกรรม
อ่าแล้วก็มีเล่นบทละครกันนิดๆหน่อยๆในในซีรีส์ให้แบบแฟนๆ happy กันอ่า
ซีนไหนเอ่ยที่จะหยิบยกมาวันนี้
โอ้
เอาจริงๆพวกเราก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออแอบเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
บางอย่างเขาก็ไม่บอกเรา
ใช่
ใช่
ก็รอลุ้นเหมือนกันครับ
จะมีน้ำตาหรือเปล่าวันนี้
อืมนั่นไม่แน่ใจเลย
ไม่แน่ใจ
เขาบอกว่าถ้าไม่มีน้ำตาก็มีน้ำตาลนะวันนี้
ก็จะมีน้ำตาลน้ำหวานเจี๊ยบเลยครับ
เลเวลไหนดีวันนี้ความหวาน
เต็ม max เลยไหม
ไม่รู้
ก็จะเต็มครับ
เออทิ้งท้ายทิ้งท้ายทิ้งทวนหรือเปล่าเลเวลไหนดี
ไม่ครับแล้วก็เรื่อยๆครับมีงานก็อยากร่วมงานกันเรื่อยๆครับอย่าทิ้งท้ายเลยเนาะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
นึกว่าหวานจัดเต็ม
เออแต่หวานจะเต็มอยู่แล้วครับ แต่ไม่ทิ้งท้ายไม่ทิ้งท้าย
ไม่ทิ้งท้าย
ใช่ครับ
อะไรที่แบบว่าอยากทำแล้วน่าจะได้ทำกันไหมคะวันนี้
อะไรที่อยากทำไม่ได้ท
กีฬาพี่กีฬาพวกคุณอยากทำไหม
spoil ได้อะไรเงี้ย
อ๋อพอจะ spoil ได้ก็นอกจากเต้นและร้องก็มีอะไรพิเศษมากกว่านั้นเลยครับ
เป็นเป็นกีฬาเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง
อ่าอ่ากีฬาชนิดหนึ่งครับ
เรียกได้ว่านอกจากแฟนๆในเอ่อนี้แล้วยังมีแฟนๆที่สามารถดูออนไลน์กับพวกเราได้ด้วย
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
live streaming ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ live streaming ครับ
ำสามพลัส
ครับ
ซึ่งยังซื้อได้อยู่ด้วย
อ๋อยังซื้อได้อยู่ใช่ครับผม
ทันนะ
ตอนนี้ยังทันอยู่ใช่ไหม
ซื้อทันนะครับซื้อทัน
ทัน
สามพัน
โอ้โหอะไรมองอะไรอะไร
ป่าป่า
เพราะว่าตอนนี้มันโซเอาแล้วไงถูกไหม
ใช่ใช่บัตรในงานมันโซเอาไปแล้ว
ยังมีแฟนๆที่แบบอยากดูโชว์ของเราอีกก็คือสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้
ใช่ครับสำหรับใครที่อยากดูแล้วไม่มีบัตรเข้ามาก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ครับทางสามพลัสครับผม
ครับผม
อ่าฮะเราขอเจาะรายละเอียดนิดนึงว่าตอนช่วงซ้อม fan meet อันเนี้ยรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแค่ไหนที่จะแบบต้องมา perform ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะแฟนๆเขาก็แอบเห็นเห็นเราพวกเราลงโซเชียลกันบ่อยๆอยู่ตอนซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอนซ้อมก็สนุกแหละ แล้วแล้วก็แบบเออก็ชิวๆอะไรอย่างงี้ก็เออสนุกดี
ตอนซ้อมไม่ตื่นเต้น แล้วตอนเนี้ย
ซ้อมโอ้โห เวลากระชั้นชิดขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งเครียด
เริ่มเครียด
เอาจริงๆตอนแรกคือพวกผมซ้อมกันรู้สึกแบบ chill สนุกสนาน แต่ตอนเนี้ยอีกไม่กี่ครึ่งชั่วโมงต้องโชว์เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วใจเริ่มแบบ
เริ่มเริ่มมีการทวนเนื้อกันเกิดขึ้น
เออเอ้ยร้องอะไรนะ
เออเอ้ยเริ่มเริ่มทวน blocking เลย
ครับ
มี part ไหนที่เรากังวลยังกังวลอยู่ไหมคะ
ยังกังวล
กังวลอยู่
ผมว่าน่าจะเป็น part ที่ตื่นเต้นที่ได้รับบทนี่แหละครับ part เนี้ยน่าจะตื่นเต้นที่สุดนะครับ
บางอย่างที่เราไม่รู้กังวล
แล้วก็รวมถึงพิธีกรนะครับ ว่าจะให้คำถามอะไรเรามา
แล้วเขามีคำบอก
อ่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กันข้างหน้าเลย
ใช่
ใช่บอกบางอย่างไม่ต้องรู้ก็ได้เราพร้อมกัน
ใช่ ก็คือพี่พี่ออปปี้ไม่บอกไม่บอกพวกเราเลย
ไม่บอกใช่
เป็นเซอร์ไพรส์ครับ
อืมเราอยากถามนิดนึงได้ไหมว่าซีรีส์มันจบไปแล้วอ่ะเราสี่คนได้เรียนรู้กันและกันยังไงกันบ้าง เราอยากทราบ
ก็เรื่องนิสัยเรื่องการกินเรื่องแบบว่าการชวนไปไปเล่นอะไรเงี้ย
เรื่องการกินจริง
ประเด็นคือเรื่องนิสัยเอามาแรกเลยประเด็น
ใช่ใช่คือคือเหมือนเหมือนเราเริ่มเห็นธาตุแท้พี่บ้านมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เริ่มส่งโบบะโบบะ
สังคมหล่อหลอมของพี่บ้านพี่บ้านเริ่มกลมกลืนกับพวกเราแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ครับ
อ่าอย่างแฟรงกี้เรียนรู้อะไรพี่บ้านบ้าง
เขาเริ่มเล่นแล้วครับ เริ่มเล่นผมแล้วครับ เมื่อเมื่อก่อนคือพวกผมเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าแกล้งเขา
อืม
ตอนเนี้ยมาแล้วมาแล้วเริ่มแกล้งเออเริ่มแกล้ง
เริ่มไม่ยอมคนละ
แล้วพี่บ้านเราได้เห็นมุมน่ารักน่ารักแฟรงกี้ยังไงบ้าง
ก็ยังเป็นน้องรักเหมือนเดิมแต่อาจจะแบบว่ามีกวนเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยผมแบบมีแซวมุกอะไรเงี้ยแบบปล่อยให้แบบเงียบ
ขอบคุณครับ
ตากระตุกเลยนะ
อันนี้ก็ทุกคนเลยนะ
จูจูคู่เราล่ะเป็นไงบ้าง
แล้วผมก็สนิทกันมากขึ้นครับ ก็เริ่มรู้สึกว่านิสัยใจคอเริ่มคล้ายกัน หรือมันคล้ายกันอยู่
จนน่ากลัว
จนน่ากลัวใช่จนน่ากลัวจริงๆ
ยังไงยังไง
มองตาก็รู้แล้วแบบอ๋อ
ไม่ได้
ไม่ได้
พยายามจะไม่มอง
คือหมายถึงว่ากินก็กินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่แบบความคิดอะไรเหมือนกันหมดเลยแบบจะแกล้งใครแค่มองตาแบบอืมเหมือนรู้แล้วอ่ะเหมือนรู้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เริ่มเริ่มกลัวเหมือนกันเริ่มกลัวเหมือนกัน
ผมจะบอกว่า
ตัวเอง
พวกเขาเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายวันนี้ก็คือคนละสามกล่องสี่กล่องยามเช้าไปถึงเรื่องกินนะครับ
อ๋อใช่ใช่
ใช่กินเยอะมาก
เอาของมากินก็กิน
อ่าครับพี่ครับพี่
อันนี้หลังจากที่ซีรีส์จบไปแล้วอะแอบอยากรู้นิดนึงว่าคือมันมีซีนประทับใจของแต่ละคนมันซีนไหนกันบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เห็นแอบเห็นหรือเปล่า
ครับ
พิเศษด้วยเนาะ
อาจูก่อนก็ได้ค่ะ
เอ่อซีนที่จะมาเซอร์ไพรส์ในวันนี้คือเราเราไม่รู้จริงๆรอรอเซอร์ไพรส์
ซีนที่ชอบ
อ๋อ
ซีนที่ประทับใจ
อ๋อซีนที่ประทับใจซีนที่ประทับใจก็หลายซีนนะอย่างซีนตุ๊กตาที่เอ่อผมเอาตุ๊กตาเข้าไปไปหาเขาตอนที่ที่เล่านิทานให้เขาฟังเพื่อให้เขานอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชอบชอบซีนนั้นเหมือนกันมีหลายอารมณ์ดีฮะ
เอาเหมือนกันเลยนอน
แน่นอน
อ๋อผมชอบซีนตอนตอนที่นอนบนอกเขาตกสะพาน
อ่าใช่
ใช่รู้สึกว่า mood แล้วก็อารมณ์ทุกอย่างมันมันเหมาะไปหมดเลยตอนนั้นก็เลยแบบชอบ feel นี้ชอบซีนนี้ด้วย
ที่ที่บ้านล่ะฮะ
ของผมก็ต้องเป็นแบบว่าฉากที่แบบว่าเอามอไซค์ไปซ่อมด้วยกันแบบว่าแบบมีความน่ารักเพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของผมผมผมชอบซีนที่ต้องซีนที่ต้องดูในอนาคตก็คือเป็นซีนตอนจบที่เราขับมอเตอร์ไซค์กันแล้วเราแล้วเราซ้อนท้ายกันแล้วก็ขับไปชมวิวเชียงใหม่สวยๆยาว long take ครับ
เรียกได้ว่าประทับใจกันแบบทั้งนักแสดงแล้วก็แฟนๆเนาะนอกจากนี้แล้วนอกจากแฟนไทยที่จะได้เจอในวันนี้แล้วทราบข่าวมีแฟนมี
ไต้หวัน
ไต้หวันด้วย
ใช่
ใช่ใช่จะมีไต้หวัน ซึ่งเราก็เต็มที่เหมือนกันอะไรก็เต็มที่เหมือนกันก็มีโชว์สุดพิเศษแน่นอนครับ
เตรียมเตรียมเป็นความพร้อมถึงไหนแล้วคะ
เอ่อตอนนี้ก็คือเอาวันนี้ก่อน
เอาวันนี้
เอาวันนี้ก่อนครับ
ยังยังคิดถึงวันนั้นไม่ได้จริงๆครับ
เรามีอะไรอยากจะแบบทักทายกับแฟนๆชาวไต้หวันบ้างไหมที่แบบเออเราจะกำลังจะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าต้าเจียวชื่อเนี่ย
อะไรก็ได้อะไรก็ได้โอ้โห
ก็อยากเจออยากเจอทุกคนเพราะว่าเราเห็นแต่คอมเมนต์เนาะก็เลยแบบเออรู้สึกว่าจะได้เจอแฟนๆที่นู่นแล้วก็ก็ก็ตื่นเต้น
แล้วจริงๆมีมีมีแฟนไต้หวันมาวันนี้ด้วยนะ
อ่าใช่ใช่
ใช่อยู่มีเยอะอยู่เหมือนกันครับ
อ่ะเออเขาบินมาดูเราหลายรอบแล้วถือว่ารอบนี้เราก็
บินไป
ใช่ใช่เดี๋ยวเราบินไปหาเขาบ้างครับเพื่อไป service ถึงที่เลย
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเอาวันนี้ก่อนเนาะอีกไม่กี่นาทีจะเริ่มแล้ว
ใช่ครับ
อ่าโดนฟาดกลับ
ตั้งตา
ตั้งตารอ
เรา
ครับ
สำหรับโชว์ในวันนี้
ก็อีกไม่กี่นาทีนะครับ
สงสาร
ก็จะเริ่มโชว์แล้วก็
ครับ
อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามเรานะครับแล้วก็ตื่นเต้นนะไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ช่วยพูดหน่อย
ขายขายบัตรไปเลยขายบัตร
ขายบัตรเลยขายบัตร
live live stream live
live stream live stream
stream ครับก็ครับ
ออนออน
ออนออน
อ๋อ
ก็ใครที่อยากดูนะครับผมหรือว่าใครที่ซื้อบัตรไม่ทันก็สามารถซื้อบัตรได้ทางสาม plus นะครับผมดู live streaming ของพวกเรากันนะครับ บัตรที่ไต้หวันก็ยังซื้อได้นะครับ
ผมซื้อได้นะครับ บัตรไม่เดินเลยครับตอนนี้
บัตรวิ่ง
บัตรวิ่งไงบัตรวิ่งเร็วเลย
โอเค
อีกไม่ถึงห้านาทีแฟนๆก็ได้จะได้เจอแล้ว ให้แฟนๆเตรียมอะไรระหว่างที่รอจะไปเจอเราบนเวทีกันดี
เอ่อเตรียมกินน้ำเยอะๆแล้ว เตรียมเสียงกรี๊ดมาเยอะ
ยาอมยาอมสำคัญมากครับ
ยาอมสำคัญ ยาอมสำคัญ
ต้องมีเตรียมซับน้ำตาด้วยไหมครับ
เออ
เออ
น่าเตรียมเสียงหัวเราะมากกว่านะ
เราไม่กลับถึงเลย
ไม่ก็กลัวกลัวเดี๋ยวจะเตรียมเตรียมร้องไห้กันไปอ่ะ
อ่า
เราเราเราผลักเข้าอยู่แล้วหรือเปล่า
โอเคไหมครับ
โอเค
โอเคเนาะโอเคครับ
ขอบคุณครับ
เชิญ
ขอบคุณครับ